ลูกแปดห้า
รถรถวิ่งซื้ออะไร อะไรอะไรวะ เดี๋ยว ใจคอไม่คิดจะใส่กองเลยเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะ วันนี้เรามาของดีกันที่แปดริ้วกันอีกแล้วก็แน่นอนที่สุดวันนี้เรามาดูเรื่องของเทอร์โบคู่อันแน่เทอร์โบคู่เราได้นึกถึงรถกระบะนึกถึงรถแข่งรถเก๋งเนี่ยแต่วันนี้เราอยู่กันที่เต้าหู้แปดริ้วบอกเลยว่ามีอะไรจี๊ดจ๊าดแน่นอนที่สุด วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเต้าหู้แปดริ้วกันดีกว่า สวัสดีครับเต้าหู้
สวัสดีครับ
เราไม่เจอกันเลยนะช่วงนี้
ครับ
วุ่นเหรอ
ก็ตอนนี้ก็ทำดึกยันเช้าเลย
ทำดึกยันเช้า
ใช่หาข้อมูลกันยันเช้าเลย
ตอน เดี๋ยวตอนที่เรามาถ่ายกันรอบที่แล้วมันเป็นเทอร์โบเดี่ยวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับตอนนั้นก็เพิ่งจะเริ่มเสร็จใหม่ๆเลยตอนนั้น
อ้าวแล้วทำไมอยู่กลายเป็นเทอร์โบคู่
หาข้อมูลไปเรื่อยๆอยากจะลองว่าเทอร์โบลูกเดี่ยวกับเทอร์โบคู่มันแตกต่างกันยังไงครับ
แล้วสรุปมันต่างไหม
ต่างครับต่างต่างเทอร์โบคู่มันจะได้ช่วงรอบต้นรอบท้ายมากกว่าครับแล้วก็เทอร์โบเดี่ยวมันก็จะมารอบกลางๆท้าย
เช่น อ่าฮะ อ่าฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความต่างแล้ว
ๆใช่ฮะ
แล้วจะยากกว่าเดิมไหมเวลาเซต
อาจะยากนิดนึงฮะยากนิดนึงก็คือว่าเราต้องเซตลูกแรกให้สำเร็จไอ้ให้สมบูรณ์สำเร็จแล้วก็ลูกสองมาเราก็จะเลือกใส่ได้เลยว่าเราจะอยากจะใช้ลูกสเปคไหนใหญ่แค่ไหนไง
อ่า อือฮึแต่ด้วยความที่เราเห็นมีเรื่องของเซ็นเซอร์หน้าหลังคืออะไรอ่ะ
ครับ ตัวนี้จะเป็น เอ บี เอส ก็คือว่าจะเป็น speed ความเร็วครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เราสามารถสั่งจูน boost ตามเกียร์ได้ว่าสมมติว่าเกียร์หนึ่งเราจะใช้ boost อยู่เท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ boost เท่าไหร่แล้วก็เกียร์สองเราจะใช้ boost เท่าไหร่
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยก็คือว่าจูน boost ตามเกียร์ speed ตามเกียร์
อ้าวแสดงว่ากล่องก็ต้องคุมหมดเลยดิเซ็นเซอร์
ใช่ครับกล่องคุมได้หมดก็มีดูกลับมาดู Data Log ได้หมดทุกอย่างเลย
แล้วนี่กล่องอะไรอ่ะ
Max อี ซี ยู ฮะ
Max อี ซี ยู เอาอีกละ
ใช่
ตอนนี้เขาบอกเลยว่า Max นี่ไม่ธรรมดาจริงจูนเขาบอกว่าจูนใส่เซ็นเซอร์โคตรเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีเซ็นเซอร์มีน้ำมัน fuel press oil press แล้วก็มี lambda lambda คือเป็น เอ เอฟ
คุมได้หมดเลย
ใช่ครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ speed ความเร็วเข้ามาด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นอยู่ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นเครื่องอะไรตอนนี้
เป็นเครื่องเวฟครับเป็นเวฟใช่เป็นเครื่องเวฟ
เวฟ
ซี เอ็น ซี บล็อก billet
บล็อก billet แต่ชุดเกียร์
<laughs> ชุดเป็นเกียร์เดิมอยู่ครับ
เกียร์เดิมโอ้โหไหวเหรอเกียร์
ใช่ครับ ก็ต้องลองดู <laughs> ยังต้องรอลงพื้นแบบจังๆสักทีเงี้ย
ต้องรอจังๆนะแต่ต้องถามก่อนว่าเราขึ้น
ใช่ครับ
dyno ยัง
ขึ้นแล้วครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
อ่าวันนั้นขึ้น dyno ก็คือรถยางมันสลิปครับเกาะ dyno มันเกาะไม่อยู่พอเพราะว่า
อืม
torque มันเยอะมากรถอะ พอ torque เสร็จปุ๊บพอบวนติด
torque เยอะ
boost ปุ๊บยางมันฟรี dyno หมุนตามไม่ทันยางก็กลายเป็นรถสลิปอยู่
ต้องถามว่าไอ้ในลูกไส้เส้ยของไอ้เวฟตัวนี้ทำอะไรมั่ง
ครับก็เป็นอ่าเป็นลูกแปดห้า
ลูกแปดฮะ
ลูกแปดห้าลูก
ลูกแปดห้าโอ้ฟังแล้วขนลุกไม่ใช่เพราะหนาวนะ
ใช่ครับ แปดสิบห้ามิลก็คือเป็นเป็นบล็อกรองอ่ารองอันนี้เป็นรองอวตาร
ลองอวตาร
รองอวตารจะมีอวตารก็จะเป็น big block ไปเลยอันนี้ก็จะเป็นรองอวตารครับอันนี้
อ่าใช่ นี่คือลองอวตาร
ใช่ครับก็จะเป็นท่อนล่างเดิมอยู่
ต้อง อ่าถ้าจะเป็นอวตารก็จะเกียร์เกอร์ก็ไปหมดละ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นชักอะ
ชักอันนี้สิบห้าประมาณสิบห้ามิลครับ
ชักสิบห้า รอบสูงสุดที่ใช้
ตอนนี้เปิดไว้แค่อยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งหมื่นรอบ
เทอร์โบหมื่นรอบเลยเหรอ
ใช่หนึ่งหมื่นรอบแต่คือว่ามันยังไปได้อีกนะคือผมยังล็อกไว้แค่นี้อยู่อยากจะดูข้อมูลว่า หมื่นรอบมาไอ้ boost มันขึ้นไปอยู่เท่าไหร่ตกไปอยู่เท่าไหร่ฮะ
อ่า แล้วตัวนี้ boost เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้มันสอง จุดห้าแปด เค พี เอ ก็อยู่ประมาณสักเท่าไหร่สองบาร์กว่าป่ะ
สองบาร์
ใช่กว่าหรือเปล่า
แล้ว low มี low มี high ไหม
อ่า low high ก็ยังตอนนี้ก็ยังเป็นยังยังเป็น low อยู่ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ high
ยังไม่ได้ high ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าลูกแรกลูกแรกผมใช้อยู่ประมาณหนึ่งบาร์
อ่า
หนึ่งบาร์แล้วก็ลูกสองก็อยู่ประมาณอ่าไม่ถึงบาร์
ก็ต้องบอกนะว่าตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่จริงแต่เป็นอนุกรม
ใช่ใช่ครับ
มาเอาเอาตัวเองมาปั่น
ใช่ครับก็ลูกลูกแรกก็เหมือนว่าลูกแรกเป็นตัวส่งลูกหลัง
เนี่ย อ่า อือฮึ
เพราะลูกแรกมันจะเป็นลูกเล็กก็คือว่าพอลูกเล็กมันหยุดทำงานเราตั้งไว้แค่หนึ่งบาร์เสร็จปุ๊บมันก็ท่อ wastegate ไอ้ที่เราต่อข้างล่างที่จะไปรวมเข้ามาไอเสียตัวเนี้ย
อ่า
เข้ามารวมเสร็จปุ๊บแล้วก็กลายเป็นลูกนี้ถ้าทำงานแล้วก็กลายจะเป็นโครงใหญ่
อ่าฮะ โครงใหญ่เลย
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นเบอร์อะไรฝั่งนี้เบอร์อะไร
อ่าชุดที่แล้วมันจะเป็นเทอร์โบอ่าซิตี้เทอร์โบ
อ่าฮะ
ใช่ผมก็ลองมันก็ยังได้อยู่แต่ก็ยัง ตอนนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนใหม่จะเป็นเป็นใช้เป็น ball bearing เป็นของซูบารุ
<laughs> ได้ข่าวว่ามีเดี๋ยวนะขอโทษนะ
ครับ
แอบเห็นไอ้ลูกนั้นอะ ไอ้นั่นอะไรอีกอะนะ
<laughs> อันนี้ ที อี ที อี ที อี มั้งน่าจะ ที อี
เอาอีกแล้วเหรอ
ที อี แต่ผมดูแล้วมันใบมันหนักไงตัวนี้มันจะใส่มอไซค์ไม่ไหวแต่ผมเล็งไว้แล้วแหละไอ้มีเทอร์โบ
อ๋อ
เอส อาร์ อยู่ฝาดำหลังหัก
อือฮึ
ตัวนั้นจะเป็น ball bearing มันจะลื่นกว่า
โอ้โห แล้วน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ตอนเนี้ย
เป็น อี แปดห้า ครับ
อี แปดห้า
ครับ
สเตอร์
อันนี้อยู่ประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดยี่สิบหกประมาณนี้ก็นี้ยังยังยังสเตอร์ยังไม่เล็กอยู่เพราะว่าพอต้องปั่น
หลัง
dyno ไงต้องปั่น dyno ผมก็ยังใช้เป็นสเตอร์มันยังไม่ไม่เล็กมาก
ต้องถามเลยนะเพราะขึ้น dyno เนี่ยล้อเล็กขนาดนี้ฟรีแน่นอน
ฟรีครับ
แล้วแล้วทำไงให้ไม่ฟรี
ถ้าลงพื้นใช่ไหมถ้าลงพื้นอ่าถ้าลงพื้นอ่ะมันก็จะเราจะสามารถจูน boost ได้แล้วก็ traction ได้
อือฮึ
ก็คือว่าเราสามารถไปเก็บตรงลงพื้นอีกที
เดี๋ยวแสดงว่าต้องเอาไปขี่
ใช่ครับใช่ <laughs> มันต้องลงพื้นแต่คือว่าตอนนี้ที่ปั่น dyno ก็อยากจะดู boost ว่า boost มาเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่อย่างเงี้ยเดี๋ยว
boost ติดที่รอบเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณห้าพันห้า ห้าพันห้าพันห้าใช่มี
ห้าพันห้า
Data Log อยู่ดู Data Data Log ได้
อ๋อ แสดงว่าจุดข้อมูลเราเป๊ะละตอนเนี้ยเพราะงั้นเราก็จะเข้าไปโยนเข้าอุปกรณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าต่อไปเนี้ยถ้าสายที่แบบ เฮ้ยพี่เวฟผมผมมี มีมีตังค์อ่ะพี่ผมอยากทำเทอร์โบได้ไหม
ครับ ครับถ้าขึ้นเทอร์โบถ้า step เริ่มต้นก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
เฮ้ย
เฉพาะมีรถมานะมีรถมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกอุปกรณ์มีเทอร์โบให้แล้วก็จะมีกล่องให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องก็จะเลือกแล้วแต่เราจะเลือกตามแบรนด์อีกนะว่ามันมีหลายแบรนด์เราจะให้เลือกใช่
อ่า แต่ถ้าแบบจบเลย
ก็เป็น Max อี ซี ยู
Max อี ซี ยู
ใช่ครับ
กับเทอร์โบลูกเดียว
ใช่กล่อง
ได้ไหม
ได้ครับกล่อง Max ก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
อืม
แต่คือว่าสองหมื่นกว่าบาทนี่สามารถทำได้ทุกอย่างที่เราเราคิดอะไรได้เราอยากจะใส่ shifter แล้วก็สามารถเอา
อ่า
shifter ไปสั่งใส่กล่องได้
เพราะว่า Max อี ซี ยู ได้ข่าวว่ามันมีเซ็นเซอร์โคตรเยอะเขียนได้เยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือว่าถ้าเราอยากจะว่าแบบเราจะอยากจะขับเสร็จปุ๊บเราใส่ตัว shifter เป็น air shift ที่เป็นลมอ่ะเราสามารถสามารถสั่งว่า
อ่า
ให้มันตัดเปลี่ยนเองอัตโนมัติเหมือนรถออโต้ได้เลยเราไม่ต้องกดปุ่มเราไม่ต้องใส่เกียร์เลย
พูด พูดง่ายๆว่าถ้ามี shifter ก็ชิป shifter ลมยิงได้เลย
ใช่อ่ะก็เหมือนว่าเราจะใช้รอบเท่าไหร่ใส่เกียร์อยู่เท่าไหร่ก็ shifter
เหมือนออโต้วิ่งปื๊ดตึง
ใช่
ตึง
ใช่ครับคิดใช่เราคิดอะไรได้เราก็ใส่ได้หมดทุกอย่าง
ออโต้ อ่ะฮะเพราะงั้นงานนี้ก็สบายเลย
ใช่กล่อง ใช่กล่องก็ไม่แพงด้วยตัวสองหมื่นกว่าบาทตัวนี้
อ่ะฮะ แล้วทีนี้ในในอัตราของการที่ต้องทำก็คือแค่ส่งรถมา
ใช่ฮะ
จบแล้วเทอร์โบเดียวจบแล้ว
ครับเทอร์โบเดียว
ก็จะมีกล่องเทอร์โบ
ครับ ครับ
ลูกอะลูกเดิมไหมหรือต้องเปลี่ยน็
ก ต้องดูที่อยู่ที่ลูกค้าว่าอยากจะใช้ลูกสเปคไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากทำเครื่องด้วยอะไรด้วยก็ต้องดูว่าอยากจะใช้เครื่องเป็นสเปคไหนยังไงก็ได้
อืม อ่าฮะ อ่าฮะต้องก็ต้องดูว่าอยากได้สเปคไหนจริงได้หมดอะแต่สตาร์ทที่
ใช่ใช่จริงๆเท่าไหร่ก็ได้ฮะ
เท่าไหร่ก็ได้
ใช่เพราะว่ามันมีเทอร์โบรองรองรับอยู่เทอร์โบเอาเทอร์โบอีกลูกมาให้ดูเลยนี่เทอร์โบลูกเล็กรองรับอยู่ฮะ
อ่าฮะ อ๋อ
นี่
เอางี้ก็ง่ายเลยดิ
ใช่ที่แรกเนี่ยที่ผมใช้อยู่จะใช้เป็นลูกนี้
อ๋อนี่ไง
ใช่แต่ตัวนี้ up ใบแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้เป็น up ใบแล้วแต่ถ้ายังไม่ up ใบก็อยู่ในคัน ซี บี อาร์ ใบหลังอยู่ประมาณยี่สิบกว่ามิลยี่สิบเจ็ด
ปั่นได้
ยี่สิบเจ็ดใช่ครับยี่สิบเจ็ดมิล
แล้ว boost มาก็แรงเหมือนกันเลย
ใช่ครับ ซี บี อาร์ ใช้ boost อยู่สองบาร์ห้าเหมือนกัน
ฮะรอบเท่าไหร่
<laughs> รอบอยู่หมื่นครับใช้หมื่นใช่รอบหมื่น
รอบหมื่น boost ติดที่
อ่า ซี บี อาร์ ติดตั้งแต่เริ่มเลย
ฮะ
ติดตั้งแต่เริ่มเลยก็คือใช่มี
พูดเล่นมั้ยเนี่ย
torque มีมีมี boost ให้เราใช้ตั้งแต่ที่เราใช้คันเร่งเลย
โหแสดงว่าลูกอ๋อคือลูกเล็ก
ใช่เป็นลูกเล็ก
ลูกนี้ลูกนี้ก็ติดง่ายอยู่แล้ว
ใช่อันนี้ก็ยังใหญ่นะยังมีสเปคเดี๋ยวเดี๋ยวแกนอันเล็กมาให้ดูหน่อย
มีอ๋อนี่มีแกนเล็กด้วย
ใช่ครับ
เออจ้าโคตรโหด
อันนี้อันนี้เป็นลูกเล็ก
เอาง่ายว่าเต้าหู้ค้นเจอแล้ว
ครับมีเทอร์โบลูกเล็กก็คือว่าเนี่ยเล็กที่สุดแล้วที่จะสามารถที่จะทำได้
อ่า
ใส่สามารถใส่ได้ตั้งแต่ร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไป
อ๋อร้อยห้าสิบใส่ได้แล้วอ๋อนี่ไง
ใช่เห็นไหมเนี่ยมันเล็กกว่ากันเยอะเนี่ย ซี บี อาร์ ใส่อยู่แค่นี้ครับ
อ๋ออ๋องั้นพูดง่ายว่าไอไอเสียเอามาปั่นยังไงก็ก็พอ
ใช่ครับมี boost
ถ้าถ้าใหญ่มากมันก็ปั่นไม่ไหว
ใช่มี boost อันนี้มี boost ก็คืออันนี้ทำเป็นเครื่องตัวใหญ่ก็คือใช้ตัวนี้ตอนที่ปั่น
อ๋อ
dyno ลูกแรกเป็นลูกแรกของคันนี้
อ่าฮะ
ก็คือปั่น dyno ลูกแรกแล้วก็ใช้ลูกสองเป็นเทอร์โบอนุกรม
อ่าฮะเพราะฉะนั้นก็คือลูกแรกปั่นมา
ครับ
เป็นอนุกรม
ใช่แต่อันนี้ลองแล้วก็คือว่า boost มาตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย แต่ผมก็เลยจะลองขยับเป็นตัวเป็น ball bearing ให้โข่งใหญ่นิดหน่อย
อือฮึ
เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงเป็น nitro นะฮะ
ในโตอีกเหรอ
ใช่
ลงสนามนี่กะแบบคือไม่รอใครเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็มันต้องพัฒนาแล้วทีนี้แบบว่ามันเหมือนจะจะถึงทางตันแล้วในรุ่น เอ็น เอ ใช่ เอ็น เอ มันก็อยากจะลองพัฒนาว่าเราทำเทอร์โบขึ้นมาแล้วก็สามารถขี่ใช้งานได้จริง
อ่าฮะ
แล้วก็สามารถแข่งได้มันมีหลายอย่าง
อือฮึพัฒนาเพื่ออนาคตเลย เพราะฉะนั้นเห็นฝาพวกนี้ก็
ใช่ครับ
billet
ใช่อ่ะอันนี้เป็นอันนี้ฝาเป็นฝาหล่อแต่คือ
มี อ๋อฝาหล่อ
ท่อนล่างใช่ท่อนล่างข้างบนเนี่ยเป็น billet หมดเลย
อ๋อท่อนล่าง billet แล้ว
ใช่ครับ
นี่ฮะ
อันนี้เป็นฝางานหล่ออยู่
แล้วไม่มี billet ของตัวเองบ้างเหรอ
ยังมีแต่พวกก้านครับ
การแคมอ้อยล่าสุดนี่ผมเห็นคุณเดือดมากเลยนะ
ใช่ <laughs> ครับ
สั่งของของตัวเองจากในอะไรนะ
อ๋อ
แอปแอปต่างๆ
แอปแอปแอป
แอปแดงแอปส้มเอ้ย
อะไร แอปแดงแอปส้มมาแหละ
อ่ามาจากจีน
จีนนะตัว
เรามาขอคุยขอดูกันหน่อย
นี่แบบตัวตัวปัญหาเลยเนี่ย
นี่ นี่ แล้วที่สำคัญตลกตรงไหนวะส่งมาที่เต้าหู้แปดริ้ว
ใช่ผมสั่งกะว่าเเห็นเขาเห็นชื่อร้านผมก็นึกว่าจะไม่ส่งสุดท้ายส่งเลยนะ
ส่งด้วย
ส่งด้วยสองเจ้าเลยสั่งสองเจ้าส่งสองเจ้า
เอ้ยเนี่ยเรามาดูว่ามันต่างกันยังไงดีกว่าอ่ะเดี๋ยวอันเอาของของจีนก่อน
ครับ อ่ะของจีนนะอันนี้ครับ
มันต่างยังไง
ของจีนเนี่ยดูความเนื้อเนื้อวัตถุดิบแล้วกับแล้วก็เป็นเนื้อวัตถุดิบมันจะเป็นเนื้อคนละอย่างครับแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวเล่นกัน อ่าฮะ
มันจะนิ่มกว่า
อ๋อเนื้อมันนิ่มกว่าเพราะงั้นอัตราศึกเร็วกว่า
ใช่ เร็วกว่าครับนิ่มกว่าแล้วก็ความกลมก็ยังไม่กลม
อ๋อไม่กลมใช่ไหม
ใช่เพราะบางทีเราเจีเขาเจียมาเราไม่รู้ว่าเจียแบบไหนมันจะมีความดังในตัวเนี่ย
ขอดูของเต้าหู้หน่อย
นี่ครับ
นี่ต้องเป็นกล่องไงต้องเป็นกล่องไง
นี่กล่องตัวนี้ฮะ
อ่ามันจะก๊อปปี้กล่องกูก็ยอมแล้วล่ะ
ใช่แต่ผมยังมีเลเซอร์ข้างในด้วย
อ๋อแท้ไม่แท้ดูนี้อ๋อนี่นี่ไงนี่ไง
มีเลเซอร์ใช่ครับมีเลเซอร์นี่ครับมีเลเซอร์
นี่มีเลเซอร์ตรงนี้ นี่เห็นไหมเลเซอร์เนี่ย
ครับ
มันต่างยังไงของเต้าหู้
ของผมนี่จะคือจะเจียร่วมศูนย์ครับจะเป็นเจียร่วมศูนย์ทีเดียวก็คือว่างานทำออกมาเราจะเจียลูกเบี้ยวก่อน
อ่าฮะ
พอเจียลูกเบี้ยวได้ที่เสร็จปุ๊บ ว่าเราใช้ตัวเลขประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เราก็มาเจียเก็บอ่านี่ครับตรงนี้
อือฮึ
ลูกปืนอีกทีมันก็จะได้เป็นศูนย์รวมทีเดียวเลย
อ๋อ
เป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์รวมรวมใช่ครับ
ดีกว่า แล้วแต่เนื้อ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 อุปกรณ์ก็ไม่เหมือนกันละ
ใช่ก็อันนี้จีนก๊อปมาก็แทบจะยันเหมือนแล้ว
แต่แต่ก็ดูดินี่ไงดูดิ
<laughs> ใช่แต่ดูเนื้อวัตถุดิบมันจะคนละอย่างกันนี่ครับมีที่เขาชุบมาจะมีรอยไหม้รอยอะไรของผมยังไม่มี
อ๋อนี่ไง
ใช่ครับ
มีรอยมงรอยไหม
ใช่ก็เหมือนอันนี้เขาจะทำมาเขาจะเขาจะกัดมาเป็นทรงนี้ก่อนแล้วเขาจะมาเจียเก็บทีหลังก็ความกลมก็จากสองข้างเนี้ยมันจะไม่เท่ากันแล้ว
อ่า อ๋อนี่นี่จริงๆแล้วถ้าถ้าพูดตามหลักนั้นมันก็จูนยากเลยนะ
ใช่ครับมันก็จะดัง
ขยับ มันก็ดังแค่
ใช่ดังมันวิ่งได้แต่ก็ยังไม่ดีแบบว่ายังแบบว่าตัวเลขเราจะก็ยังคุมตัวเลขไม่ได้ตรงเนี้ย
มันไม่นิ่งอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่นิ่งถูกป่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจติดต่อได้ที่ไหน
ใช่ ทางเพจเต้าหู้แปดริ้วแล้วก็มี Facebook เต้าหู้แปดริ้วเนี่ย
เดี๋ยวขอดูฮะ product ตัวนี้นะครับ
ครับ
หรือดูจากกล่องนี้ก็ได้ฮะถ้ามึงจะก๊อปอีกกูก็คงต้องยอมแล้วล่ะใช่ไหม นี่ฮะ
<laughs> แต่ที่อยู่ครบหมดแล้วผมได้ที่อยู่มาพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวรอตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องที่เขาอ่าก๊อปสินค้าแล้วใช้แบรนด์
เอ่อ ใช้ ใช้แบรนด์ออกในการขาย
ใช่ครับ ใช่ครับกำลังกำลังกำลังดำเนินคดีอยู่
อ่าไม่เหมือนที่คุยไว้นี่หว่าตอนส่งมาเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
ส่งมาเอ้ยแล้วส่งตอนส่งมามีกล่องไหม
มีฮะมีฮะ
มีไม่มีกล่องกล่องแบบนี้เลยปะ
อ๋อกล่องไม่มีฮะเป็นกล่องนี้ไก่กล่องใสๆมาอย่างงี้ฮะ
โอ้โหแล้วคนซื้อไปเขาจะไม่เสียใจเลยเหรอวะเนี่ย นะใครที่ซื้อของเต้าหู้บอกเลยว่าต้องเป็นกล่องแบบนี้ฮะ
<laughs> ใช่ครับ
เอช พีอาร์
ก็
ตรงนี้อย่างเงี้ย
เสียใจเสียใจฮะก็ก๊อปกัน
ไม่รู้จะก๊อปทำไม
ใช่มาสั่งซื้อสั่งตรงๆมาซื้อดีกว่าก็ยังมีราคาส่งให้
เออมีมีมีตัวแทนตัวเธออะไรไหม
มีครับมีมีตัวแทนมีหลายเจ้าอยู่
อ่าก็เข้ามาดูในในเนี้ย
มีทั้ง ใช่ก็มีทางภาคใต้ครับภาคใต้ก็มีแล้วก็ทางภาคอีสานก็มีฮะ
พอบอกชื่อได้ไหม
ก็มีอ่าทั้งปิ๊กอะไรแต่งเลย
อือฮึ
แล้วก็ยังมีโอ้โหหลายเจ้ามีช่าง
หลายเจ้า
มีปุ้ยแต่ปุ้ยก็นี่เขาอยู่อยู่อ่าอยู่ทาง ทางใต้ฮะทางใต้ใช่คุยอะไรได้
อ่าฮะ หรือง่ายๆเข้าไปที่เพจเต้าหู้แปดริ้ว
ครับ
หรือเข้าไปที่เต้าหู้แปดริ้วง่ายสุดละ
ครับได้เดี๋ยวก็เข้ามาดูในเฟซแต่ผมจะส่งอ่าจะพิมพ์รายชื่อตัวแทนไอตัวแทนของใครมั่งมีอะไรมั่ง
เข้ามาถามเอา
ใช่ครับ
ง่ายกว่าเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเอ๊ะแล้วแล้ว
ครับ
ซี บี อาร์ Turbo อยู่ไหนอะ
ซี บี อาร์ อยู่เนี่ยนะฮะ
เอ้ยเขียนมาดูกันหน่อยดีกว่าไหมนี่เราไปดูกันหน่อยดีกว่านี่นี่ เดี๋ยวให้เต้าหู้เขียนมาให้ดูหน่อยดีกว่า สตาร์ทติดเปล่า
ติดครับ
เดี๋ยวคนบอกน้าแมนสตาร์ทติดเปล่าวะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่า นะฝนก็ลงโปรยปลายกันหน่อยนึงโอ้โหเห็นแล้วอันนี้มันรถปลดประจำการใช่ไหมเนี่ย
ครับ รถไม่วิ่งซื้ออะไร
รถรถวิ่งซื้ออะไร
ใช่
อะไรอะไรวะเดี๋ยว อะไรอะไรวะเนี่ย ดูดิอ๋อ
วิ่งซื้ออะไร
ก็คือไอ้ใบใบเล็กนั่นใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันนี้สตาร์ทติดปะ
ติดติดติดใจแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเสียงจะเป็นยังไงแต่ถ้ามันมีเทอร์โบแล้วมันก็เงียบอยู่แล้วล่ะ
เงียบครับเงียบครับ
เนี่ยถ้ามันมีเทอร์โบมันก็เงียบแหละเอาตรงนะ
คันนี้ปั่น dyno อยู่ได้ประมาณสี่สิบหกตัว
สี่สิบหกตัวเฮ้ยเดี๋ยวปกติมอไซค์มันกี่ตัวนะ
ถ้าเดิมๆเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกตัวครับพวกนี้
เดิมๆยี่สิบกว่าตัว
ใช่อันนี้แหละ
ก็ถือว่ายบเยอะเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้ก็มีแค่เทอร์โบมีกล่องแล้วก็หัวฉีดแค่นี้สองอย่างสายสามอย่าง
อันนี้ budget สักเท่าไหร่ดี
อ่าปั่นมาสี่สิบหกตัวฮะสี่สิบหกตัว
ราคา
ราคาก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
ใช่
เอาแล้วเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดนึงนะ แล้วปัญหาดูแลยากไหมอ่ะ
ไม่ฮะปกติใช้งานได้ปกติทั่วไปเลย มีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ เราเปล่า น้ำอ่ะ
น้ำเข้าปะ
น้ำเข้า
น้ำเข้าน้ำเข้า
เป่าน้ำก่อนรถจอดตากฝนไว้ฮะ
ใจคอไม่คิดจะใส่กองเลยเหรอ ใส่สดเลยเหรอ
เสิร์ฟสดเลยฮะ
โอ้โหโคตรใจร้ายเลย
เพราะมันอย่างน้อยก็คือมันดูดมาก็อยู่แค่ตรงนี้ไม่อะไรไม่เข้าไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวมันมีชุดสีครับชุดสีปิดอยู่
อ๋อ อ๋อมีเปลือกอันนี้ยังเพิ่งเสร็จ
ใช่ครับ ใช่ก็เอาไปปั่น
โอ้โห
dyno จูน dyno มาเมื่อวาน
สี่สิบกว่าตัว
ใช่ฮะ
อุ้ยปี๊ดเลยนะ วิ่งกันระเบิดระเบ้อเลยนะเนี่ย
ครับ
โคตรเท่ต้องบอกนิดนึงว่า แล้วเซตเนี่ยก็คือที่ลงเรียบร้อยอันนี้มีแคมปะ
ไม่มีครับเรื่องเดิมแต่เต็ปเดิมโรงงานอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
อือฮึ
ก็ขี่โหขี่ออกทริปไปทริปด้วยแล้วก็ขี่เล่นโหอัดในสนามตั้งหลายรอบก็ยังไม่เป็นไรเลย
พูดง่ายๆว่า สามหมื่น จบเลยเซตนี้นะสำหรับซี
ใช่ครับใช่ครับเพราะมันมี
บี อาร์
มันมีกล่องคือเรากล่องแล้วก็จะจูนตามบูธได้แล้วก็คือน้ำมันมันก็จะพอให้กินรถน้ำมันก็จะไม่บางแล้ว
อือฮึ
ครับแต่ถ้าอยากจะได้แบบว่าเป็นกล่องตัวนี้เพิ่มก็อีกราคาหนึ่งฮะตัวนี้ก็กล่องกับตัวนี้ก็เพิ่มไปประมาณสองหมื่นกว่าบาท
อ่า
แล้วก็มีสาย
ก็
harness ก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทเบ็ดเสร็จจบประมาณสามหมื่นกว่าใช่กล่องตัวนี้
สามหมื่น wiring ให้เรียบร้อย
ใช่ก็จะมีจะมีถ้าเป็นตัว ซี บี อาร์ เป็นพวกเวฟจะมีปลั๊ก harness เสียบได้เลย
อ๋อไม่ไม่ต้องมาไม่ตัดตัดให้วุ่นวายละ
ใช่ใช่มีปลั๊ก harness เสียบคอมได้เลย
โอ้โหจบข่าวเลยทีนี้
ใช่แล้วก็อยากจะใส่ฟังก์ชันอะไรหรือจะเอาไปใส่ shifter เราก็ใส่เอาตัวกล่องใบเนี้ยไปแปลงใส่ shifter
อ่าฮะตัดตัดได้เลยบางทีคนบอกเฮ้ยน้าแมนแล้วมันตัด
ได้เลยใช่ครับได้
shifter ยังไงอ๋อมันเป็นกล่องไต่จ่ายตัดรอบเอา
ใช่ครับก็จะมีตัวไอ้ solenoid ที่มันแบบว่าตัวขาย shifter ใช้สวิตช์อยู่พอจะมีเสร็จปุ๊บเตะมันก็จะสั่งสัญญาณเข้าไปในกล่องแล้วก็จะตัดไฟตัดแล้วแต่เราสั่งให้มันตัดไฟตัดหัวฉีด
อ่า สวิตช์ เต็มหมด
ได้หมดครับ
ถามหน่อยจะใส่ทำไม
ตัวนี้ก็เป็น speed sensor ครับเป็น เอ บี เอส ก็คือเราเอาตัว เอ บี เอส มาแปลงแต่คือเราใช้เซนเซอร์ cam พวกของรถยนต์เซนเซอร์
อ่าฮะ
cam รถยนต์มาแปลงเอาสัญญาณไปสั่งอ่าจูน boost ครับก็คือจะมี solenoid จะมี solenoid boost อยู่
อือฮึ
จะมี solenoid อยู่ตัวหนึ่งเป็นไหนละ solenoid solenoid อยู่ตัวหนึ่ง
สั่งงานเพื่อ
อ่า solenoid ก็คือเวลาอยากจะได้ boost สมมติว่าเราเวลาเราเกียร์หนึ่ง boost ถ้าเราไม่มี solenoid ไม่มีจูน boost ตามเกียร์มันก็จะ boost มันจะมานู่นเลยสองบาร์สามบาร์ก็กลายเป็นขับยากจะฟรีทิ้งแต่เราก็
อ๋อ
drop boost ลงมาเพื่อให้รถมันมาอยู่พื้นก็คือวิ่ง
เพราะเพราะแสดงว่าถ้าล้อหน้าไม่ขยับเท่าเท่าล้อหลัง
ใช่ก็ใส่ทำเป็น launch control ก็ได้คือเราเราล็อกรอบให้มันเหมือนเราก็เรียกว่า misfire
อ่าปั๊บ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ใช้เซนเซอร์ตัวนี้เป็นตัวสั่งตัดให้มันยกเลิกพอรถเคลื่อนเสร็จปุ๊บมันก็ยกเลิกได้เลย
อ๋อ โอ้โหเออนี่เขียนได้หมดเลยแสดงว่าเต้าหู้ก็ต้องเขียนเอง
ใช่ครับได้ ใช่ครับทำเองมี
อยากได้อะไรบอก
ใช่มีโปรแกรมอยู่มี Data Log ดูได้หมดเขามาเปิดดูหน่อย
โอ้โห
Data Log
เต้าหู้ไปไปขนาดนี้ชิบหายไม่ปวดหัวแล้ววันๆเนี่ย
ใช่มันต้องมันต้องตอนนี้ก็ต้องพัฒนาแล้วครับเพราะว่าเราต้องหาลองสิ่งใหม่ๆมาลองดูเนี่ย
อ่าฮะ
Data Log
โอ้โห
นี่ Data Log ดูนะฮะ
ละเอียดโอ้โหกี่กี่กี่เส้นวะเนี่ย
ใช่ครับ
บานเลยอ่ะ
มีเยอะครับเนี่ย Data Log น่าจะบอกหมดเลยนะครับบอกว่า อย่างเนี้ยเส้น boost
อ่าฮะ
เส้น boost เสร็จปุ๊บรถ boost ขึ้นอยู่เท่าไหร่วันนี้เราจะรู้เนี่ยนะวันนั้นที่ผมบอกว่า boost สองสองห้าสิบแปด
อ่าฮะ
เค พี เอ อันนี้ก็เส้นเป็นเส้นเปอร์เซ็นต์หัวฉีด
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็จะมีเนี่ยอันนี้รอบมันจะบอกเลยนะ boost ติดตั้งเนี่ยผมจะให้ดูเลยว่าอันนี้รอบเครื่องยนต์
อือฮึ
รอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย boost ติดตั้งแต่นี้แล้วฮะ
โอ้โห
เนี่ยห้าพันห้าร้อย boost ติดแล้วฮะ boost ติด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 เริ่มมี boost ใช้มาก็ถึง หนึ่งหมื่น แต่พอถึงหนึ่ง เก้าพันกว่าไอ้เก้าพันกว่าถึง หนึ่งหมื่น ก็คือ boost ก็ยังไปได้อีกหัว
อ่าฮะ
boost ยังเชิดอยู่
อ๋อยังเชิดอยู่เลยอ่ะ
ใช่ครับยังไม่หัว boost ยังไม่ยังไม่ตกเลย boost ก็ยังขึ้นอยู่ก็แสดงว่าถ้าเราหลุดเปิดรอบไปหมื่นสองหมื่นสาม
อือฮึ
boost ก็ยังไปได้อีก
อือฮึ
ครับ
เพราะงั้นนี่ก็ไม่ต้องกลัวละ
ใช่แต่นี้คัด boost ไว้อยู่ประมาณสองบาร์ห้าตัด
สองบาทห้า safe
boost ไว้อยู่ใช่ใช่ save ไว้ก่อน
แล้วอย่างนี้อินเตอร์ไม่มีเพราะว่ามันสั้นนิดเดียว
ใช่ครับอยากจะไว้อยู่ไม่มีที่ไว้ชุดแรกที่ผมทำใส่อินเตอร์วิ่งดีกว่านะ
อ้าวสรุปคันนี้ไม่มีอินเตอร์
ไม่มีอินเตอร์แต่ถ้าเป็นชุดแรกวันนั้นมีอินเตอร์
ดีกว่า
ใช่ครับมีอินเตอร์ก็ดีกว่าเพราะว่า มันก็จะมีที่เป็นตัวพักลมพักอากาศ แล้วก็เวลา
คือให้มันอันอั้นไว้
ใช่ครับเป็นพักอากาศเหมือนเป็นพักอากาศให้เป็นอากาศเย็นลงก็จะดีกว่า
โบฟวาล
บอกว่าไม่ได้ใช้ครับมี
ไม่มี
มีแต่ wastegate แยก
wastegate แยกเดียว
ใช่ฮะมี gauge แยกตัวมี gauge แยกตัวหนึ่งตัวล่างแล้วก็อันนี้เป็น
อ่าฮะ
gauge กับสอง
นี่แยกแยกตัวล่าง
ก็คือตัวล่างเวลาเรา boost เกิน
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บแล้วก็จะยกไปทำงานลูกสองก็คือมันจะมีท่อต่อลมจากไอเสียมาตัวทำงานลูกลูกสอง
อ๋อ โฟทิ้งไปเลย
ใช่ก็เหมือนว่ารถเราสามารถใช้ได้สองโข่งโข่งเล็กกับโข่งใหญ่ในตัวเดียวกันพร้อมกัน
อ่าฮะ อ๋อ
ครับ
เฮ้ยนี่เป็นความความความสรรหาในการทำเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่เพราะถ้าเป็นลูกเล็กเรารีด boost แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่เลยอะรถไอ้พวกเนี้ยสูบเดียวมันไม่มีแรงที่จะมามาพาปั่นไปไหวอยู่แล้วกว่ารอบจะมา
อ่า อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาลูกเล็กเป็นตัวส่งเป็นตัวส่งให้มันมี
อ่าฮะ
boost แล้วก็มาทำงานลูกสองต่อ
โอ้โห
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าตอนนี้เทอร์โบเต้าหู้แปดริ้วเจอแล้วนะฮะ
ครับ
นี่ครับใบโคตรน่ารักเลย
ใบเล็กเล็กมากแต่อันนี้เป็นโมแล้วอันนี้ทำแล้วแต่งซิ่งแล้วใช่
ใบเล็ก อันนี้ทำปากปากต้องเรียกว่าปากเท่าไหร่ด้วยป่ะต่อไปต้องมีแข่งปากรุ่นปากเท่าไหร่
<laughs> อันนี้ใบประมาณสามสิบแปดหรือเท่าไหร่เนี่ย สามแปดหรือสามสามเนี่ยแหละประมาณเนี้ย
อ่าฮะ โอ้โหนี่อีกหน่อยจะเป็นเป็นบอลแบริ่งใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ก็จะเป็นเป็นเป็นยี่สิบเจ็ดมิลเป็นทองเหลืองเป็นทองเหลืองอยู่ฮะ
ทองเหลือง ทองเหลืองอยู่
ใช่เนี่ยบูททองเหลืองมันจะทองเหลือง
อ่าฮะบูทองเหลืองอย่างเงี้ยต้องใช้น้ำมันเข้าไป
นี่ครับอย่างเงี้ย ใช่
อัด
แต่มันก็ยังไม่ลื่นเท่าลูกนู้นลูกนู้นก็จะลื่นกว่า
อ่า ลูกลูกลูกบอลแบริ่งนะบอลแบริ่งไงก็ลื่นกว่าอยู่แล้วหมุนยังไม่แทบจะหยุด
อันนั้นจะเป็นบอลเบลลิ่งใช่ฮะ ใช่ ผมมีโปรเจกต์อยู่ ถ้าลูกนี้ ปั่นสามารถปั่นเรียก boost ได้ตั้งแต่ต้นแล้วผมอีกลูกหนึ่งผมจะใช้เป็น Garrett พวก Garrett จี
ฮะ
ที พวกเป็น ball bearing ลูกใหญ่ๆอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
มันจะปั่นไหวเหรอ
ไหวอยู่แล้วฮะ
ไอ้ยา อนาคตเราต้องมาดูกันแล้วเพราะ
<laughs> เพราะลูกนี้แค่ลูกทดลองอยู่ตอนนี้กำลังทดลองว่าผมกำลังขยับทีละลูกทีละลูกพอลูกนี้สำเร็จเสร็จปุ๊บเราก็เดี๋ยวมาทำอีกลูกหนึ่ง
อ่าฮะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจต้องสนับสนุนสินค้าของเต้าหู้ด้วยนะฮะ
เนี่ย ก็แค่ซื้อแคมซื้ออะไรมาทักสอบถามซื้อของซื้ออะไรก็
ซื้อแคม อ่านี่ครับเอา
ช่วยกันสร้างโปรเจกต์กันได้ฮะ
ใช่นี่ครับนี่เรียกว่ามาช่วยกันสร้างโปรเจกต์แค่คุณซื้อของที่ถูกต้อง
ใช่ ใช่ครับ
พูดง่ายว่าซื้อของมีลิขสิทธิ์ดีกว่า
ใช่ซื้อทางตัวแทนก็ได้ฮะทางตัวแทนก็เหมือนทางซื้อกับผมเหมือนกัน
อ่า ถูกต้อง
ใช่ครับ
ก็ซื้อตัวแทนถือว่าอบอุ่น
ใช่ครับ
อุ่นใจเพราะฉะนั้นถ้าไปซื้อของ
ใช่ก็ยังมีมีมาช่วยต่อยอด
เออ
การสร้าง
บางคนไปซื้อของก๊อปมาโอ้ยมันแป๊บเดียวก็พังแล้วหาหาหาเวลาไม่เจอนะถูกไหม
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย
ครับ
จะสตาร์ทใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนเทอร์โบมา
ช่าง อันนี้อันนี้เพิ่งเราไม่ได้เตรียมเลยนะผมมาไม่เคยเตรียมเลยถามดิ
ใช่ฮะ
มาไม่เคยเตรียมน้าแมนเนี่ย
<laughs> เพิ่งจะเปลี่ยนเทอร์โบมาแต่ถ้าเปิดมันก็ต้องเสียบพวกกล่องพวกอะไรอย่างนี้เราต้องดูก่อนที่เราจะติดเครื่อง
อ่า อย่าบอกนะว่าสตาร์ทหมุนหมุนมือ
ใช้มีไดสตาร์ทครับใช่
อ๋อมีได อ๋อตกใจนะว่าหมุนมือแต่อันนี้หารอบก่อนเนี้ย
ครับ
นี่ฮะ
นี่ก็เปิดเข้ามาเดี๋ยวผมเปิดกล่องก่อน
เปิดกล่อง เขียนกันเอง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้ถ้าไม่เขียนเองก็จะไม่สบายใจ
เนี่ยโปรแกรม Mac Mac อี ซี ยู นี่ครับมีโอ้โหมีฟังก์ชันให้เลือกเลยเราสามารถเขียนได้เราจะเอา ให้เนี่ยหัวฉีดผมใช้สองหัวแต่ผมทำงานทีละหัว
อือฮึ อือฮึ
ว่าเวลายังไม่ boost ก็ยังทำงานเป็นหัวเดียวอยู่
อ่า
แล้วก็เวลารถมี boost ขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานหัวสองช่วยกัน
อ๋อ
ไม่นั้นเราใช้หัวเดียวสองหัวพร้อมกันอ่ะมันจะท่วม
อ่าใช่
ใช่มันจะท่วม มันก็มามาเขียนได้ครับตรงนี้
นี่ฮะเต้าหู้เต้าหู้จูนทุกอย่าง
<laughs> เกือบ
นี่ฮะ เปิด
เดี๋ยวต้องลองลองดูน้ำมันเครื่องใส่ยังใส่ยัง
น้ำมันเครื่องเรียบร้อย
ไอ้ท่อไอเตยยังไม่ต่อฝั่งนี้
อ๋อเออใช่
มีลมดูลมดู
เอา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 หน้าไปจ่อตรงหน้าอย่างนี้ พอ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 เฮียลมโคตรแรงเลยอ่ะ
ลมแรงมากฮะ
นี่ลมแรงมากเลยนะเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้โหไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเอ้ยมันจะมีลมปั่นปะวะ
เนี่ยอย่างเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมติดเครื่องมา Data Log ก็ขึ้นโชว์แล้ว
อืมเก็บข้อมูลได้หมดเลย
เนี่ยใช่ครับเนี่ยติดมาก็เก็บข้อมูลให้หมดเลย ที่มาดูสามารถดูแรงดันน้ำมันเครื่องดูแรงดันน้ำมัน ปั๊มติ๊กอะไรพวกนี้ก็ได้หมด
จริงๆแล้วมันคือพวกเมืองนอกมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอ่าเรามาดูว่า
เพราะฉะนั้น
เอ เอฟ ตรงเนี้ยเรามัน มันมันตกตรงไหนเราสามารถดูตรงเนี้ยกลับมาย้อนดูได้ดูพวก lambda ว่าน้ำมันหนาบางอันนี้อย่างเงี้ยน้ำมันบางครับ
อ่า
น้ำมันบางเป็นตั้งอยู่ประมาณแค่ ศูนย์จุดเจ็ด
อือฮึ
lambda แต่ตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บถ้าเราบางปุ๊บเราคลิกได้เลยอย่างเงี้ยเราลากมาได้เลย
อืม
แล้วเราก็กดพวกนี้ครับเสร็จปุ๊บจะจูนก็คือว่าเราจูน auto ได้เลย
ทั้งกราฟเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือว่าไอ้พวกเนี้ยเราตั้ง เอ เอฟ ไว้อยู่ประมาณอ่า ศูนย์จุดเจ็ด เราตรงเนี้ยน้ำมันบางมันอยู่น้ำมันหนาน้ำมันบางตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บเราก็มาแก้ไขตรงนี้เลยเราก็ติ๊กตุ้มนี่มันเปลี่ยนให้เราเลย
โอ้
เปลี่ยนให้เราเองเลยก็คือจูนเป็นจูน
โอ้โห
auto ได้เลย
บุโคตรฉลาดเลยนี่ว่าอย่างเงี้ยง่ายง่ายแล้วอ่ะ
ใช่ครับจูน auto เลย ใช่แล้วไม่ต้องเราไม่ต้องมานั่งดูว่าหาทีละตัวทีละตัวทีละตัวเราสามารถที่จะตั้ง
อ่าฮะ
data log ล็อกไปเลยว่าเราใช้ เอ เอฟ อยู่เท่าไหร่แล้วก็เราก็วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งยังไงเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาแล้วเราก็ครอบปุ๊บ
จบ
จูน auto จบเลยแล้วไม่ต้องมาใส่ตัวเลขเนี่ยจะขึ้นเปลี่ยนให้เราหมดเลยแหละตรงเนี้ยอย่างเมื่อกี้ที่หนาที่มันบางตรงเนี้ย
นี่ กล่องมันฉลาดขึ้นมากเลยอ่ะ
ใช่ครับอย่าง เอ เอฟ มันไม่ได้อะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็เนี่ยมาแต่งตรงนี้ใหม่เลยครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็ยกทั้งกราฟได้
ใช่ครับ
โอ้ง่ายเลยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของการจูนมันจะไม่ว่าตัวนี้น้อยกว่าตัวนั้นมากกว่าถูกป่ะ
ง่าย ใช่เราเราสามารถ
มันจะ match
ใช่เราล็อกไว้เลยว่าเราจะ เอ เอฟ เท่าไหร่อยากจะได้เท่าไหร่เงี้ยเราล็อกมีเขาเรียกว่าแอป Lambda
อือฮึ
Lambda คือเป็นตัวอ่านประมวลผลค่าอากาศ
อ่า แต่แต่ที่รู้ตอนแรกนะเอาตรงนะ
ครับ
ตอนแรกเราคิดว่าเทอร์โบแบบเนี้ยไม่น่าจะมีแรง
ครับ
โอ้แต่เมื่อกี้เป่าหน้าแบบ
แรงแรงแรงครับแรงเพราะยิ่งมีพวกกล่องพวกนี้มันสามารถที่จะรีดลมรีด บูทรีดออกมาอะไรได้เยอะเลย
อือฮึ
ใช่ครับ
เพราะนั้นคือของจริงครับต้องบอกว่าอันนี้คือของจริงนะฮะไม่ใช่แบบว่าเทอร์โบแบบว่าเอ้ยไว้ ไว้หลอกเด็กอะไรเงี้ยไม่ใช่
ครับ
อันนี้เทอร์โบจริง
เทอร์โบจริงฮะ
ไม่ใช่เทอร์โบแบบว่าสร้างภาพ
ใช่ฮะ
อันนี้เทอร์โบจริงๆใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงใช่ฮะ
และที่สำคัญต้องบอกเลยนะว่า คนที่สนใจเรื่องของเทอร์โบเดี๋ยวนี้มันง่ายละ
ง่ายนะครับ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบเฮ้ยเราหาไม่เจอ
ใช่เพราะเมื่อก่อนไม่เจอก็คือว่ามันจูนตาม boost ไม่ได้ถ้าเราจูนน้ำมันช่วงให้มันขี่ได้แบบมีติด
อ่า
boost วิ่งได้แต่เวลาเราขี่ใช้งานมันก็จะหนาสะดุดวิ่งไม่ได้บ้าง
อ่าฮะ ก็เหมือนอย่างตัว ซี บี อาร์ นี้เจอแล้ว
ใช่ครับ
เรียบร้อย ก็คือใช้ออกทริปยัง
ออกทริปขี่ปกติซิ่งในสนามออกทริปได้หมดแต่นี้ผมทำเป็นวิ่งรถซื้ออะไรเนี่ยซื้อของอยู่มีกระเป๋าหลังเลยไหม
อือฮึ รถซื้ออะไรจริงๆนะ
ใช่ซื้ออะไรอยู่
เพราะฉะนั้นก็พูดง่ายว่าแค่ใส่ชุดเทอร์โบเพิ่มกำลังอัด
ครับ
เพิ่มอากาศ
อ่า ใช่ครับเพิ่มอากาศ
เร่งเพิ่มเร่งให้มันดีขึ้น
ใช่ครับ
พูดง่ายเหมือนพวกเทอร์โบไฮบริด
ใช่ขี่โอ้โหคนละเรื่องอะไรคนละอย่างอะไรใช่ต่างเยอะมากครับ
ต่างไหม สามหมื่นบาทนี่ต่างเลยใช่ไหม
ต่างเยอะครับ
แต่เราจะไม่พูดว่ายังไงต้องให้คุณเข้ามาหาเองแล้วมาถามเองว่าถ้าอยากทำต้องเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าสองลูกเทอร์โบสองลูก
ครับ ครับ
แล้วยังมีได้ข่าวว่ามีโปรเจกต์ใหม่อีก
ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นอีกยาวเต้าหู้เอ้ย
ตอนนี้กล่องยังเป็นตัวเล็กอยู่เดี๋ยวจะมีเป็นกล่องตัวบล็อกกล่องใบใหญ่วันนี้กล่องตัวท็อปวันนี้
ฮะ ไอ้นี่ก็จูนเลย
อันนี้ อันนี้มันก็คือผมใช้ฟังก์ชันมันแทบจะครบหมดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวจะมีแบบว่า shifter ตามเกียร์
อ่า
เป็น air shift
ยิงเอาปงปังปงปัง
ยิงเอาไม่ต้องยิงเลยเป็นคือว่าอ่านตามรอบเลยถึงรอบปุ๊บสั่งเปลี่ยนสั่งเปลี่ยนเลย
แต่ตอนนี้เห็นมีคนทำมอเตอร์ไฟฟ้าดึงด้วยนะ
ใช่ครับ
ยิงก็เอายกมาใส่ได้ด้วย
ใช่ฮะใส่ได้
โอ้โหไม่ต้องพกถังลมแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ง่ายขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องของโปรเจกต์ติดตามมาเรื่อยๆนะฮะส่วนใครที่อยากสนับสนุนโปรเจกต์ก็นี่เลยสั่งของได้ เอช พี เอชพีอาร์
เอสพีอาร์ นี่ครับ
นี่ฮะเต้าหู้แปดริ้วของดีแปดริ้วนะฮะ
มีแคม
ใครมีแคม
มี มีแคมมีก้านมีอะไรเราเข้ามาสอบถามได้
เข้ามาสอบถามได้ซื้อของที่ถูกต้องดีกว่าครับถือว่าช่วยส่งเสริมคนไทยอย่าไปให้คนจีนมาได้ตังค์ ใช่ถูกป่ะ
<laughs> ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกับเต้าหู้แปดริ้วของดีเมืองแปดริ้วด้วยขอบคุณมากเต้าหู้ สวัสดีครับนี่ฮะ สุดจัดเยี่ยม เทอร์โบคู่